บ่เบิ่งแล้วก็
ดังอากรถ
แซ่บแซ่บปุ่นก็แซ่บ
นี่บ่
เอาแล้ว
เผ็ดคักเลย
เอาไปตัว
จวดจวด
กิน
ครับเนาะ
พ่อว่าให้กินกินโลด
เบิ่งซีมันก่อนพี่น้อง
เสือเผ็ด
บ่ได้ชิมนะกินดี
เบิ่งให้เด้อน้องเด้อย่ามันล่มมานะเว้นหยังเนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวจะ
มาเด้อพี่น้องเด้
จอกมาแล้วให้บักชีชุนกินนี่
อมา
บ่
อืม
ชีชุนนี่
ฮึบฮึบฮึบ โอ้โห ตก เอาพี่น้องเลยเนาะ
คือเป็นบรรยากาศอ่ะ
ในรอบหลายมื้อหลายเดือนพี่น้องเลย
ในรอบหลายเดือน
ก็ เขามาเยี่ยมยาม บ้านเพื่อนซ่านเจ้าของพี่น้องเลยบ่ฮอดจ้ะ บ่ฮอดเอื้อเจ้าของจ้ะ บ่ฮอดไปตู้จ้ะ
ลงทางไหนไปทางที่ไหน
เอาแล้วก่อนเนาะ
เดี๋ยว
เอาทักทายกับสบายดีและสวัสดีพี่น้องเบิดทุก
เด้อพี่น้องเด้อ
คนพี่น้องเลยเนาะ ตอนนี้ทางบ่าวยาวกับประตูนกำลังสิไปโม้บุญพุ่นแหละพี่น้องเลย อยู่เฮือนอยู่ซ่านทางบ่าว
จัน
จันทร์บ่าวบุญสารวันเนาะพี่น้องเอ้ยก็เฮ็ดบุญน้ำพอแหละ ทางเฮาก็เข้ามาตะเวนอยู่เพราะว่า เฮาขี่รถจักรนะพี่น้องยัน มันหนาวเนาะ ถ้าหนาวก็ขอหนาวออกถ้าออกเมื่อยังไคแน่แล้วพี่น้องเอ้ย หนาวทั้งมาหนาวทั้งกลับนี่โย
ไหวไหม
ไหวแล้วเนาะ
ถึงก็
นี่เด้พี่น้องเอ้ยโรงเรียนที่ เรา สมัยแต่ก่อนตะกี้มันบ่ได้เป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย นี่เจ้าได้เฮียนอยู่อันประเทศของการนี่เพิ่นแล้วเพิ่นเฮ็ดป.5
บ้าเป็นยังบ่ได้เรียนแต่ว่าได้เห็นนะ
น่ะ เออ
ก็มาขามนี่เกิดมาก็เห็นโนดนี่
คือกอกร่วมนี่
นี่เด้พี่น้อง คือว่ากว้างเท่าใดพี่น้องเอ้ย ตะกี้นะ
ไปชอบผมนี่ไปปลูกอยู่นี่ตายแล้วจ้ะ
นี่ ได้ข่อยปลูกนี่ต้นนี้ข่อยจื้อได้อยู่พูนห้องป.3
ยัง
ป.2ที่อยู่ข้างคุณ
แม่น ปึ๊บ ปึ๊บ บาดเลยมีระบง มีระบงก็ลงเนาะ
มีลำบงอีกบ่
ปึ๊บ
เอ๊บ
ตำเขาเด้เนาะ
ตามตัวนะ
ไม่ย่านอยู่นี่ ปึ๊บ
เอ๊บเอ๊บ
วางกล้องใจบ่วางนะเจ้ากันเนาะ
เฮ้ยคือว่าถามเจียว
พอดีตันหน้าก่อนพอดี
เฮ้ยบ่ตา
ข่อยย่านหยังข่อยบ่ได้ย่านหยังข่อยย่านนั่น
ได้นะ
ทั้งหลาย
ถามมาแปลงใด
เนาะบ่จัก
ตีเจ้าเด้เต็งหน่อยแล้วตีข่อย
ว่า
เราบ่ได้ตีข่อยเราเอาหมู่เรามาตี
มาจอดย้ายอยู่นี่
ยังเลย มีฟุ้งบ่
โอ้ยเมื่อยนั่นดิ
เนาะตรงไงตรงหน้าแท้ขีดกับไฟจะให้บึกใจวุ่นด้วยนี่
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ หมู่ก็อยากได้คือกันบ่ ตาย
มีหัวใจคือกันนะ
ช่างเป็นแท้นี่
ชนได้ชนได้
โอ
เฮากับ้ลูกมีพ่อมีแม่เนาะ
เอาฉันมาฮอดจอดเทิงระบาดนี่
ตายแล้วคนหนึ่งเถ่าเลย
โอ้ แขกคนขายเครื่องขายของ
บุญอยู่บ้านบ่ได้คืออยู่ซิโน่เด้พี่น้องเอ้ยอยู่ซิโน่นี่บ่ได้มีหยังได
ไปแม่เท่าข้างหน้านะ
บ่ได้มีหยังเนาะ
บ่มีข้าวปุ้น
กินข้าวปุ้น
เมื่อ
มันอัน
แตกต่างกันได้เนาะ
โอ้สิว่า เนาะ
หน่อยได้แล้วว่ะ
มันบ่น้อยแล้วข่อยว่า
ไปนะแม่
จอดยังอยู่นี่นะ ตายบ่ได้ กะมังเด้อข่อยบาทนี่น้องเอ้ย
ไป
เออ
ไปว่าต้าแล้วถ่ายอยู่นะฮะข่อยบ่
จับให้ข่อยนี่
ไป
เอานั่นน่ะเลยบ่เฮ้ย
บ่ได้ครับ
โอ้ลำพุงด้วย
นี่
โอ้ยตายตาย
14
ใหญ่อ้วน
เด้ใหญ่อ้วนนี่แหละ แม่นบ่ลูกเจ้านี่
คือบ่ได้รับ
ได้รับ ตึมซ้อนนะกุกตาลนี่ เอ้า ยังบ่ทันมีหยังเนาะ พี่น้องเอ้ย ช่วงแรงๆ กำแพง กับคนสองใจพี่น้องเอ้ยไปทางใด ก็มีแต่คนบ่พื้น
แม่นใช่ปะ
เจ้า
เอานะ
เอ้า ใช่ไหมข้างนี้บ่น่ะ
จังหน่อยนะมัน
ยังเลยนะฮะเป็นได้ไหนเฮ็ดได้ไหน
เอ้าก็มันจับยาก
เออ
ก็ใส่จับเจือแล้วเฮ็ดได้
มีกันได้เห็นกัน
บ่
บ่มีก็บ่ต้อง
มาสามารถ
เฮ้ยได้เพื่อนยักษ์ ทั้งเพื่อนทั้งยักษ์ก็
ยักษ์กับเป็ดพ่อกันพี่น้องเอ้ยจังหน่อยนี่
เอานะ
เอาเนาะ
เอาได้จ้ะเอา ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว มาฮอดมาถึงกันตัว พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย จ้าจ้า เอ้า โมบุญอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อสบายดีสบายดีเนาะ หากันมา
งานจนเลิก
เล่า
ยังอยู่
ข่อยก็มาตะเวนแล้วนี่เพื่อหมู่เพื่อพวก มาตั้งแต่3 โมงพู้น เฮ็ดได้พี่น้อง
เดี๋ยวอันโม่ได้จังนั่งเด้อเด้อหาข้าวหาน้ำ
หาข้าวเลยจันเด้อหาหมู่กินเด้อนั่งเด้อ
โดยเด้อตู้เด้อ
เพิ่นไปนั่งผู้นำมันน่ะ
จ้ะโดย
เจ้ากว้างเจ้ากว้างเจ้าทางจะมีเด้อบ้านเมืองคนก็ไปก็มาเอ้ยมาทำเอาเด้อ
สาธุไปไปหาหมู่ก่อน โดย ไป
มาแต่เมืองนอกเมืองนา
เฮ้ย ไผมาแต่เมืองนอกนะ
สบายดีสบายดี
สวัสดีเด้อ
มาแต่เมืองนอกนะ
โอ้ อ่ะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้ก็ตักมาให้หมู่เด้ออันสี่คนเพิ่นหากะมาแต่
สี่คน
บ้านทางนอกพุ่นเพิ่นพี่เชิญเชิญ
จ้าจ้าเฮ้ยยักษ์เพื่อนกินข้าวเป็นหมู่กว่า
มานั่งมานั่งพี่เด้อย้ายมาพี่เพิ่นย้ายมาพี่ย้ายมาพี่ก็ได้ย้ายมาพี่มานั่งมันจึงหลายคน
พูดแล้วตอนแรกพูดแล้วนี่เนาะจังสิมี
แอนเพิ่นกำลังเมื่อหาอาบน้ำอาบผ้าแต่งตัวงามอยู่ช่วงนี้แล้วก็ช่วงค่ำจังหน่อยเพิ่นก็สิมาอีกยุคนึงนะพี่น้องเอ้ย
ตู้ตะท่าเนาะ
แม่น
โอ้
ประมาณ1,000 บาทจ้างก็บ่ได้แพงดอก
1,000 บาท เอ้า
700,000
เราซอยบ่หรือว่ายังไงหรือว่า
แต่ราคานี่
ตู้ เออ
เพิ่นก็จ้างซำนี้แล้วคืนเดียว
เอาแต่ไรมาบ่เฮ้ย
เพิ่นเลยมา
เอาข่อยว่าเป็นล้านพุ่นเลย2 ล้านพุ่นเลย
งานแต่ง
เออ
งานแต่งเพิ่นสิเปิดหลายเด้
เอาบุญบ่ได้หลายบ่
บุญที่คืนเดียวนี่
เออนั่นมันทั้งงานทั้งหยังเนาะ
ทั้งงานตอนเว้นอีกเบิดมื้ออีกเนาะ
เออ700,000เนาะโอ้ข่อยคิดว่าเป็น2 ล้านพุ่นเลยเนี่ยบ่ได้ฮอดติ
ประมาณ1,000 บาท
เออ
1,000 กว่าบาทน้อย
เออเออเออแล้วมา
ล้านนั้นล้านนั้นอันนั้นงานแต่ง
อืมโอ้
ประมาณ1,500นะงานแต่งกัน
ถือว่าอดอยู่อดนอนเนาะเออเออ
ธรรมดาธรรมดา
ธรรมดาพี่น้องเอ้ยเครื่องเสียงเนาะ
เพราะว่าอันหมู่มายั่วหมู่มาเข้าของบุญน้ำ
พอบุญบ้านเฮานี่มันต้องมีพี่น้องเอ้ยเนาะแตกต่างกันกับอันมาอยู่เซโนหลายเนาะเซโนนี่บ่มีหยังเลยมาจันเลยมีแต่
อันนี้กินกันดีได้บุญได้ว่าเงาเอ้ย
<laughs> กินกันนี่
มันบ่ได้คือในเมืองนี้
อยู่เซโนเลยมีหยังพี่น้องเอ้ยมีแต่ไป
ยอยุกยอ
มีแต่ไปย่อกินกับปุ้นตำหุ่งแล้วก็จบไปหมู่กิน
เฮ็ดแต่สั้นก็บ่สิ้นเปลือง
เออ
นี่เฮาแบบบ้านเฮานะเคยเฮ็ดแบบซี่แล้วก็ย่านมันบ่คือหมู่
หมู่สิบ่พื้นกันถ้าท่านนะพี่น้องบ้านเมืองเฮา
เฮ็ดแบบซี่
โดย
เด้หัวหน้าปกสเพิ่นก็ป้องกันอยู่ป้องกันเรานี่เด้อ
อืม
เดี๋ยวล่ม
<laughs> เพิ่นน่ะบกสก็ยังสิครึ่งเจ้าของก็สิบ่รอดแหละ
สวัสดีเด้อน้องเด้อเอาเส้นนั่งเส้นนั่ง
โดย
นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนของกินก็เดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดก่อน
บ่เป็นหยังเพิ่นบ่ได้ให้เด้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะจ้าจ้า
โดยโดย
งานไหนงานนั้นเนาะเจ้านี่เนาะ
โอ้ขาดเลยขาดเราแม่น
เออ
บ่ได้ได้ขาดเรา
เด้อพ่ออันคุ้มเพิ่นให้เพิ่นทางเขายาก
คุ้มแล้วเว้าอยู่เฮาจะเว้าอยู่เด้
บอกเพิ่นให้บ่ให้จอดรถหิมทาง
บ่เฮาสิบอกเอง เจ้าบ่ต้องเว้า
อันห้านขายเครื่องขายของนี่แม่นขายข้างนอกด้วยเนาะ
เย่
ข้างในนี่บ่ได้มีหยัง
ของขายให้ลงให้หน้าเบิดเลยเนาะ
เจ้า คงใครมันไม่ลอยอยู่ทาง ก็บอกแล้วกำลังคอยจะบอกแล้ว
รถแล่นเข้าแล่นออกได้นะ
เออ เด็กกี้บุญซินโอ้ยพี่น้อง
ลูกชายเขามา
จนย่างเวียดกันไปผู้ได้เด็กกี้นี่เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่เพิ่น ละเอียดเบิด
ลูกชายแล้ว
แม่เอาเงินให้2,000 กีบ ย่างเบิดคืนพี่น้องเอ้ย
แจ้ง
ถ้าแจ้ง แจ้งบ่ได้แน่น้องเอ้ยกี่เต็มที่ก็ได้แต่11 โมงนี่ก็ป๊า
ของขวัญหม้อนี่
กินแม่กินแม่
เพิ่นนั่นเพิ่นของสำรวยเพิ่นเอาให้เพิ่นมาโม่เลยเพิ่นต้องมีก้อนให้เนาะ
เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราจะ
เขาก็บอกกล้าถือ
กับข้าวกับน้ำมาจังหน่อยเนาะ
เอานั่งนั่งทาน
เดี๋ยว
เอาอันกระปุ้นเด้อเนาะ
อย่าดื้อ
ปุ้นน้ำมันนั่นปากไก่
คักเลยข่อยเห็นเพิ่นพดอยู่ คนดังมากเลยพี่น้องเอ้ย
คนดังมาเลย
เจ้าเป็นนายแต่ละมือมาไม่คอย บ่มีแล้วมือชีวิตคอยแล้วก็มีแต่เจ้าจะเป็นนายต่อเข้าใจเพิ่นว่ายังบ่เข้าใจ คอยแล้ว ดี
อันเนี้ย ทหารถือกหลอก
ทหารตึกดอกเหรอ
เจ้า
สบายดีสบายดีเนาะพี่น้องเอ้ย พอดี
แม่น
โดยหาสิมาน้ำบ่ได้อาบ
กระดูกแล้วบาดเนี่ย
ฮะ
แต่กระดูกแล้ว
บ่ย่อบ่ตอนแดง
เนี่ยมีแต่กระดูก
บ่ได้บ้านเมืองเฮานี่มันต้องย่อตลอดเลยตอนเช้าตอนแดงบ่พอก็ต้องโละต้อง
ตายเลยนี่
บ่พอก็ต้องล่มอีก
เบิดสภาพแล้วไม่เจ้าภาพแล้วเบิดสภาพ
บ่ได้บ่ได้
บ่แม่นเจ้าภาพได้ตอนนี้บ่ เบิดสภาพ
คอยเว้ากัน
เอาพี่น้องเอ้ย ถือว่า
บังคับกัน เบิดก็ว่าเบิด
ถือว่าอันเนาะ
เอาเราชิชุน
อ้าวประตูนี่ก็ได้
ยินบ่เจ้าจะยินบ่
บ่ยอมแลตู้เอ้ย
คอยมีเลยนี่ ชิชุนได้อย่าไปเช็ดน้ำตาก็บ่ให้น้ำหรอก
เป็นหยังก็เป็นหยัง
เออ
อันน่ะ
เอาบ่ ให้เพิ่นเบิ่งนี่
คือได้บ่ป่องเนาะเราบ่ได้เพมาใช่
โอ้ยยังเว้าอยู่ ก็คือได้
เฮ็ดหยังก็คือแต่ดอกเพิ่นน่ะ
กินหมู
เออ
หมู
ก็คือว่า
เจ้าเจ้า
เออ
เตรียมอยู่เนาะ
กะเกียม
เอาว่ากันเนาะ
โดยโดยโดย
โดยโดย
ว่าจันทร์เราไปแล้ว
มีแต่เฮาบุกไปเฮือนครัวบ่ได้เราว่าบ่มีเฮาต้อง
อยู่บ้านเฮา
บ่ได้เก็บบ่ได้กวาด
โอ้ยเป็นหยังเด้เนาะ
ซั่นก็
ซั่นมันก็บ่เป็นการเป็นงานแหละแล้วเอาขนมนั่นไปซื้อ <laughs> ไปเมื่อตอนหลานแล้วซื้อ โอ้คักเทพเฮ็ดนี่เฮ้ย
เจ้ามาบ่ทันเมื่อกี้นี่เขาแม่ครัวเมื่อกี้นี่สะทองกะฮักเมื่อกี้นี่
บ่ทันยังนะ
เอาสะทองเราล่ะถ่าทุกเจ้าอยู่
มาก็เรื่องเล่านะ
กระปุ้นเฮ็ดนั่นกระปุ้นเฮ็ดต้มตำมังคุง
แม่นบ่ได้เฮ็ดถากไป
เออเฮ็ดถ่าเจ้า
เรามาเฮ็ดใส่งานเจ้าไอ้ซื่อ
แล้วล่ะเมื่อ
เอามาอีกแล้ว
พุ่นเพ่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 นักเก็นเพ่
ใช่ใช่ใช่โอ้อยู่พุ่นว่ะโอ้ตามมาพี่
โอ้ง่วงบ่บุญคักแท้
ง่วงลุกแท้เลย
โอ้เขากินมื้อวานนี่คัก
ໂອ້ ຢູ່ບໍ່ໄປ
ຄົວບໍ່ແຮງ
ນີ້
ຢາກແຮງກໍໄດ້ຕາມນະ.
ຢາກແຮງແລ້ວ
ຢາກແຮງແລ້ວ ກິນ
ຊ່ວງເພິ່ນກຳລັງເມືອອາບນ້ຳອາບທ່າ.
ເອົາເຈົ້າມາ.
ໂດຍ.
ກິນຕົວນີ້ຫ້ອງທ້ອງ ຫ້ອງທ້ອງຫາເດີ.
ບໍ່ໄດ້ຫ້ອງໄດ້ກິນອີ່ຫຼີເດ້.
ບໍ່ໄດ້ຫ້ອງໄດ້.
ອີ່ມເລີຍ.
ກໍມີແຕ່ກຳນົດສ່ຳນີ້ເດ້.
ຂອງຕົວນີ້ເດີ ຂອງເຮົາເດີ.
ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່.
ໂອ້ ໝໍນີ້ເອົາໃຫຍ່ແຮງ.
ເອົາ ມັນປາຫຼາຍຊ່ຳນີ້. ນີ້
ໃຊ້ໝູກໍເລືອກຖ້ວຍໃຫຍ່ແທ້ນະ.
ເຮົາເອົາຕົວນີ້ເຮົາ.
ໂດຍ.
ເອົາຕົວນີ້ສອງອັນນີ້ເຮົາ.
ມາ ມາ ພຽງເລີຍ.
ໄປ ມາສຳຫຼວດວ່າຊັ້ນຊະ ບໍ່ໜຶ່ງ.
ມາ ພຽງເລີຍ.
ໄປຮຽນໄດ້
ຄ່ອຍເດີ ຄ່ອຍເດີ ປີ້ນນະ.
ຂອງຂ້ອຍເດ້.
ເຈົ້າບໍ່?
ໂອ້ ແຕ່ມາຢູ່ນີ້ບໍ່ມີ
ແລ້ວລະວ່າເຂົ້າປຸ້ນຂາ ແລະຂາໄກ່ ຄືບໍ່ເຫັນຂາໄກ່ ຂາໄກ່ເບິດບໍ່?
ໄກ່ເບິດ.
ອໍ ເບິ່ງຖາມລາວກ່ອນ.
ເອົ້າ
ນັ່ງ
ຖາມກິນແລ້ວບໍ່?
ຖາມກິນແລ້ວ ເອົານັ້ນເດີ.
ໝູບຸນແສນດຽວໜຶ່ງກັນ.
ຢູ່ມັນຍ້າຍ ເຮົານັ່ງຖ້າ.
ເຂົ້າປຸ້ນບໍ່ ລາວບອກຂ້ອຍວ່າເຂົ້າປຸ້ນນ້ຳຢາຂາໄກ່ລາວວ່າ. ຂ້ອຍລະຂ້ອງໃຈບໍ່ເຫັນຂາໄກ່ນີ້ບັດນີ້.
ກິນແລ້ວນະເຮີ້ຍ.
ກິນແລ້ວບໍ່?
ກິນໂລດ ຄະແນນລູກຫຼານໄດ້ກິນແລ້ວ
ເນາະຕູ້ເນາະ. ເຈົ້າກິນແລ້ວບໍ່ເຈົ້ານະ?
ກິນແລ້ວບໍ່ເຈົ້ານະ?
ຂ້ອຍນະ ຍາມໃດກໍກິນໄດ້.
ອົບນີ້ແຊບເຮີ້ຍ ແຊບອີ່ຫຼີອົບ.
ຍາມໃດກໍກິນໄດ້.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເອົາ ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝາກພິກບໍ່ມີເລີຍເນາະ ກັດເນາະ.
ຍາມໃດກິນໄດ້ ເຮົານີ້
ດູ
ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວ ນີ້ກໍໄດ້.
ບໍ່ເບິ່ງເລີຍ
ນີ້ບໍ່?
ເອົາແລ້ວ
ເອົາໄປຕູ້
ຈວດ ຈວດ.
ກິນ
ແຊບ
ບໍ່ເວົ້າໃຫ້ກິນ ກິນໂລດ.
ຊີມກ່ອນເນາະ.
ເຜັດ
ບໍ່ໄດ້ຊີມ
ເບິ່ງ ເບິ່ງໃຫ້ເດີນ້ອງເດີ. ຢ້ານມັນລົ້ມນະ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງເນາະ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ດຽວຈະ
ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ຈອກມາແລ້ວໃຫ້ບັກຊິງຊຸນກິນນີ້ ບໍ່ ຊິງຊຸນນີ້.
ອີຫຍັງຄືສຽງຊຸນ?
ຍອມແລ້ວໂຕນະ ຍອມແລ້ວ.
ນີ້
ຍອມແລ້ວໂຕ ຍອມແລ້ວ.
ໂອ້ ຍອມແລ້ວໂຕ.
ກິນໂລດເຈົ້ານັ້ນ.
ພໍ່ກິນໂລດ ພໍ່ກິນໂລດ ພໍ່ກິນໂລດພໍ່.
ພໍ່ກິນຜູ້ດຽວກໍບໍ່ໄດ້ເດ້.
ເຮົາບໍ່ກິນ
ບໍ່ໄດ້
ຜິດພະຍາດ.
ເຈົ້າ.
ເອົາ ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ໂອ້ ໄດ້ຂາກ້ອງຄັກອີ່ຫຼີເນາະ.
ເອົາ
ເຮົາບໍ່ໄດ້
ໝູໄວ້ຫຍັງ
ເສຍໃຈເດ້ເຮົາ.
ຢູ່ກັນ
ຄັບ
ກິນກ່ອນເຈົ້າເອີຍ.
ກິນໄດ້ ແຕ່ວ່າເລື່ອງນີ້ໄດ້.
ໂອ້ ມາ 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 ມາ.
ພໍ່ຄຳເຜີຍນະ ອັນມີແຕ່ມັກຊຽງຊຸນ.
ຍອມ ຍອມແລ້ວ.
ຕັບໄຕເຈົ້າກໍແຮງໆນີ້ເນາະ.
ພໍ່ຊິກິນໃຫ້.
ບໍ່ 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 ບໍ່.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ.
ເພິ່ນມັກກັນນະ.
ບໍ່ໄດ້ກິນຈັກຄົນບໍ່ດຽວນີ້? ຜູ້ນັ້ນຄືກັນ.
ບໍ່ໄດ້ກິນພໍ່.
ເຈົ້າ.
ໃຈຫຼາຍໆ
ບໍ່ວ່າກັນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ກິນໄດ້ບໍ່ໄດ້ບັງຄັບກັນ.
ເຂົ້າຕາໄວ້.
ຈິດຕຳຕາປຸ.
ນີ້ນີ້ຈ້ະ
ທິຊຊູເລີຍ.
ບັດທະຫານເນາະ ກັບຕຳຫຼວດກິນໄດ້ເບິດ.
ຢືມກໍໃຫ້ແພ
ທະຫານກັບຕຳຫຼວດກິນໄດ້ເບິດ.
ໂດຍ
ເປັນນີ້ໄດພວກນີ້.
ໂອ້ຍ ແພງ ແພງ
ໂອ້ຍ ເຮັດໃຫ້ກັນປານນັ້ນບໍ່?
ມັນອັນເຂົ້າຕາເພິ່ນໄດ໋ ນ້ຳກະປຸ້ນດີດເຂົ້າຕາເພິ່ນ.
ປຸ້ນເຂົ້າຕາ.
ກິນກັບເຈື່ອນດີກວ່າ.
ມັນເສັ້ນມັນຍາວ.
ພໍ່ຍັງກູເດຍແທ້.
ກິນແມ່ເຈົ້ານະ ກິນບໍ່ ກິນບໍ່ ຊິໄປເອົາມາໃຫ້.
ບໍ່ ບໍ່ ໂນ ໂນ ໂນ.
ມີແຕ່ ໂອ້
ຈະໄດ້ຈະຈອກແລ້ວໃສ່ຕົວນີ້.
ເນາະ
ໂນ ໂນ ຕົວນີ້
ຢ່າຫົວ ລູກ ໂອ້ ເລີຍ ນີ້ມາເລີຍ
ເຂົ້າມາເຮີ້ຍ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ໂອ້ຍ ຂອບໃຈຫຼາຍ
ຂອບໃຈຫຼາຍ ເທົ່າໃດ
ເຮີ້ຍ
ສົດນີ້ຄືບ່ວງຄຳນີ້.
ລ້ຽວ ລ້ຽວ ເຈັບ ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງຈັກເດ້ ຍາກ ໄປມາແລ້ວ ເດີມາແລ້ວ.
ມີແຕ່ສ່ຽວນັ້ນເພິ່ນເຫັນເພິ່ນເນາະ ໜີກັນໃຜກະ
ອຸ້ຍ ຍັງເຮີ້ຍນະ
ມືຈອກ
ມາແທ້
ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ.
ຄືຈະວ່າຫຼອກງິ້ວປີມາບັດ
ເດີພີ່ນ້ອງ
ຜັກກໍມີເຮີ້ຍ.
ອັນນີ້ຜັກເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ມັນຢາກ ເຮີ້ຍ ພໍ
ໂດຍ
ເຂົ້າຄົນລະຢ່າງເລີຍ.
ຈອກ ຈອກໄປຊື່
ຈອກ ຂໍຈອກບໍ່?
ຢ່າໄປຈອກ ຢ່າໄປຈອກ.
ຂໍຈອກ
ຈອກດິນນັ້ນ.
ເອົ້າ ກິນແກ້ມກັບເຫຼົ້າດີກວ່າດູ.
ອັນນີ້
ນີ້ເດ້ຊັ້ນເນາະ.
ຄຳພູດໂລດລຸ້ນນີ້.
ຄຳພູດໂລດລະ.
ເອົ້າ ບໍ່ເຮັດໄດ້ຫຍັງ ມັນຢາກເນາະ.
ເອົາ ຄັບ ຄັບ ຮະ
ເຫັນບອກແຄ່ວ່ອງກໍກິນ.
ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາວມາເວົ້າຫຼິ້ນນຳ ວ່າລາວອັນນີ້ພີ່ນ້ອງອະ.
ຖ້າເຮົາບໍ່ເວົ້ານັ້ນເນາະ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເດີ.
ມາກິນເຂົ້າ ກິນບໍ່?
ເຈົ້າ. ລູກຊາຍກະມາເຮັດວຽກນຳເພິ່ນ. ໄດ້ໄປມາແລ້ວບໍ່ຖືກຊະ ເຮັດວຽກຊະ.
ເອົາ ຕ້ອງວ່າມີຊື່ບໍ່?
ບໍ່ຫຼາຍ ພໍ.
ນ້ຳມັນ
ກິນໄໝ?
ມັນຕີອັດແລ້ວແມ່.
ກິນຢູ່ ກິນຢູ່ພໍ່.
ກິນກູ
ມາ ກິນ
ກິນບໍ່?
ເອົາແມ່ເຮີ້ຍ.
ພໍ
ບໍ່ໄຫວ ບໍ່ໄຫວ.
ພໍເດ້ ບໍ່ເຫັນຈອກ.
ເດ້ ເດ້ ເດ້.
ມີຈອກໄໝ?
ມາແລ້ວ.
ໂດຍ.
ຄັບ ບໍ່ຍັງດິນນັ້ນດຽວກໍໄດ້ລູກ. ນີ້ ກໍນັ້ນລູກຫຼານ
ແຊບ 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 ກ້ຽງ.
ເຫັນບໍ່? ເອົາໄວຂະໜາດ
ເຫຼືອມເນາະ.
ບໍ່ຕ້ອງລ້າງນະ.
ເອົາມາທາງນີ້ກວ່າ.
ໂດຍ.
ຫຍັບມາເຂົ້າມາເດີນ້ອງເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເອົາເຂົ້າມາ.
ລາວບໍ່ມີໝູ່ເທື່ອ ຫາໝູ່ເວົ້ານຳ.
ໂດຍ.
ດຽວວ່າໂດຍວ່າ
ໄດ້ ໄດ້
ເຮີບໍ່?
ຕູ້ຊະ.
ຕູ້ບໍ່? ໂດຍ ຕູ້ ໂດຍ ໂດຍ ຕູ້.
ເກີດເພິ່ນນ້ອຍເຮັດໃຫ້ເຫັນບໍ່?
ບໍ່.
ຖຽງ ຖຽງມຶງບໍ່?
ຟັງໄປຕົກໃຈວະ.
ບໍ່ໄປເນາະ ເສຍ
ບໍ່ ໂດຍ.
ຂອງມັນລຳໆ ພີ່ນ້ອງ.
ຕົວນີ້
<laughs>
ກົບກໍເຮົາ
ກົບຄັກນະ.
ແຕ່ເດ ແມ່ຂ້ອຍໄປແຕ່ເດປັນ.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ໄດ້ແລ້ວ.
ເວົ້າດີບໍ່?
ບໍ່ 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 ບໍ່ມີໃຜດອກ.
ໂອ້ຍ
ບໍ່ ບໍ່
ບໍ່ມີກິນ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຂອບໃຈ
ຫຼາຍ
ແຕ່ເຮົາບໍ່ຜູ້ດຽວນີ້.
ແມ່ນ ກິນໂລດ ກິນໂລດ.
ເຮົາເຈົ້າແລ້ວ.
ຍອມແລ້ວ ຍອມແລ້ວ
ຍອມແລ້ວໂຕນີ້.
ຍັງຊິເດີນທາງໄກຢູ່.
ໃຫ້ນົບໃຫ້ໄຫວ້ກໍຍົກແລ້ວໂຕນີ້.
ນີ້ ໃຫ້ງັດເບຍໃຫ້ ມີແຕ່ພໍ່ງັດໃຫ້ເຈົ້າແລ້ວ.
ຖ່າຍຄລິບຢູ່ ແປັບໜຶ່ງ.
ນີ້ ມຶງຢາກກິນຫຍັງ?
ຖ່າຍຄລິບກ່ອນ ເອົາໄປກ່ອນ. ເອົາ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວ
ໄປ ລຳລາຄືກັນແຫຼະ ບ່າວຕູນກໍໄດ້ເນາະ.
ມັນວຸ່ນມັນວາຍເລື່ອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍດີປະຕູລາວມາ
ຂໍກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນ
ລາວມາຫຼິ້ນນຳ ລາວຮູ້ຈັກ
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ຢູ່ດີມີ
ລູກຫຼານນັ້ນແຫຼະ
ພີ່ນ້ອງເດີເນາະ.
ພໍດີລາວ
ລຳລາແລ້ວ ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີເນາະ.
ບໍ່ຍາວນຳເນາະ ກິນເຂົ້າກ່ອນ. ອ່ະ ມາເລີຍບັດເນາະ.
ມາ.